เฮ้ยทาสแมวทั้งหลาย วันนี้มีเคล็ดลับเด็ดๆ ดูแลหุ่นน้องเหมียวให้อยู่หมัด ห่างไกลโรคมาฝาก เคยสังเกตไหมว่าน้องแมวเริ่มอ้วนกลม ระวังอ้วนเกินไปไม่ดีนะ เดี๋ยวโรคถามหา เริ่มจากปรับอาหารเลย เลือกอาหารแมวคุณภาพดี ควบคุมปริมาณให้เหมาะสม อย่าตามใจปากน้องมากเกินไป พี่ทาสหนูหิวอีกแล้ว อ่ะอะไม่ได้นะ กินเยอะไปแล้ววันนี้ ต่อมาคือออกกำลังกาย ชวนน้องเล่นบ่อยๆ หาของเล่นที่น้องชอบ จะเป็นไม้ตกแมว ลูกบอล หรืออะไรก็ได้ที่ทำให้น้องได้วิ่งได้กระโดด ว้าว อันนี้สนุกจังเลย ใช่ไหมล่ะ เล่นเยอะๆ จะได้ผอมเพรียว ที่สำคัญอย่าลืมพาไปตรวจสุขภาพกับคุณหมอเป็นประจำ เพื่อเช็คว่าน้องมีน้ำหนักเกิน หรือมีปัญหาสุขภาพอะไรไหม สรุปง่ายๆ ดูแลหุ่นน้องแมวให้ดี เริ่มจากอาหารออกกำลังกาย และตรวจสุขภาพ แค่นี้น้องเหมียวก็แฮปปี้ สุขภาพดี อยู่กับเราไปนานๆเลย บ๊ายบาย